ขอบคุณครับ
เด้อ
นะครับสมุก่อนขอบคุณครับ
ครับผมเออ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 
เดี๋ยวเรื่องทำเด้อ
ครับผม
ทั้งผัวทั้งเมียเด้อ
ครับ อ่าเมื่อไรนะ อ่า
โจ้โจ้เขาจะได้โจ้ได้กัน
ครับผมครับครับเออ
มีการก็บอกนี่
ครับผมเดี๋ยวสิมาเอิ้นคันมันมีงานหนักนะ อ่าเดินทางกลับ
คอย
เออเมื่อไรแล้วมาเด้อ
มีมาเลยล็อกถุงได้
ครับ
ล็อกประตูล็อกยังเด้อ
เอาถ้าผมสิหนีผมก็ล็อกถ้าผมนั่งอยู่นี้
เออเบิ่งเข้าของในเฮือนเจ้าของให้ดี
ล็อกกระดาษเลยล็อกกระดาษเลยโดนที
เออ อ่าโอเค
มีแต่กระติบเดียวผมก็ไม่ให้เสียเลยวันนี้มันมีกุญแจแล้ว
โอเค โซ่จักรยานให้แล้ว
ครับผม
กุญแจจักรยานล็อกก็มีแล้ว
เปอะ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 ล็อกดงกระดาษที
ครับ เออ ล็อก
ถ้ามีงานการก็บอกเด้
ครับผมเดี๋ยวอาจ ถ้ามีเดี๋ยวสิมาเอิ้นเด้อ
ครับ
เออ
ครับขอบคุณมาก
ครับผม
เดินหน้าเปิดตู้ไว้นะเฮ้ย
อ่ะเราก็เดินทางนะท่าน กลับนะอันนี้ก็เป็นไม้นะท่าน เป็นไม้อ่าบ้านกระต๊อบเก่าของเจรีนะมันมีบางตัวก็เป็นไม้เนื้อแข็งนะท่าน อย่างเช่นตัวนี้ อันนี้เป็นไม้ไม้ไม้แดงนะพี่น้องเอ้ยไม้แดงเขานิยมเอาไปทำพวก พิณพวกกีตาร์นะ มันเป็นไม้เนื้อแข็งอันนี้เนื้อแข็งมาก นะ เป็นไม้เนื้อแข็ง นะครับ อันนี้ก็มันเป็นกระต๊อบเก่าของเจรีปลวกเริ่มจะกินแล้วทุกท่าน ปลวกเริ่มจะกินเดี๋ยวเราเอาไปแล้วก็ ตีตีปลวกออกมา อันนี้ทำแคร่ได้อันหนึ่งเลยนะนี่ ทุกท่านนี่ทำทำแคร่ได้อันหนึ่งนะ เออเอาไปทำแคร่ได้อันหนึ่งดีกว่าเขาไปทำฟืนนะผมก็เลยเอาเอามานะครับ เพราะว่าทำแคร่บ้านหลังนี้ก็ เอาไม้ทำแคร่กับทำที่ล้างถ้วยล้างจานก็มาจากบ้านลุงเลื่อน อันนี้ก็เราเอาต่อเนี่ยไปทำบ้านหลังต่อไปนะ เออบ้านหลังต่อไปเราก็ทำแคร่ทำอะไรเอาไม้ตรงนี้ไป เออ ฮะ เดินทางกลับนะท่านผมก็แวะมาโหลดคลิปที่บ้านเขียวนะ อืม กลับนะท่าน โอ้ร้อนมากเลย เดินทางกลับจบภารกิจส่งมอบบ้าน เดี๋ยวค่อยเอาซาเล้งมาขนเอาไม้เพิ่มเติมอีกนะท่าน เออ มีมีไม้บ้านบ้านของสามารถอันนี้เป็นบ้านของเจรี ครับบ้านของสามารถเดี๋ยวให้สามารถเขารื้อก่อน กระต๊อบเก่านะท่าน อ่ารื้อเสร็จแล้วเราค่อยเอาซาเล้งมาขนเอา อืมพร้อมกับปลดป้ายสร้างบ้านให้ฟรีเลยยังไม่ได้ปลดเลยลืม เดี๋ยวค่อยไปปลดปลดพร้อมกันกับเอาซาเล้งมาอีกรอบนึง เออ เสร็จสิ้นภารกิจนะท่าน เออผมก็ได้กำชับแล้วล่ะว่าให้ ซักผ้าปูบ่อยๆหน่อยนะประมาณอย่างน้อยเดือนละครั้งก็ยังดี หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมาเดี๋ยวถ้ามาเยี่ยมมาอะไรยายมอนแกรู้เรื่องอยู่ เออแกดีใจเมื่อกี้เนี่ยแกได้นอนได้ที่นอนนุ่มๆแกยิ้มใหญ่เลยมีความสุข นะ
จ้าคอยเปิดดิรถตึง
เราเดินทางกลับนะท่านขนเอา แผ่นหลังคาสามแผ่นนี่แหละนะท่าน อ่าแผ่นหลังคาสองสามแผ่นนะท่านมันเหลือ นะครับมันเหลือก็เอากลับเพราะว่าเอาไว้ตรงนั้นก็คงไม่ได้ใช้อะไรหรอกเพราะว่าเราทำให้หมดแล้วนะ มีแต่ขายเท่านั้นแหละ ขายของเก่าในเจรีเอาไปขายของเก่ามันก็เสียดายของ อืม อ่า เดินทางกลับจบสิ้นภารกิจวันนี้ขอพักผ่อนก่อนช่วง ช่วงบ่ายนะท่าน อันเจ้าเอาลาบอะไรกลับอยู่เนาะ ลาบมันเหลือนะพี่น้องกับข้าวเหลือเพียบเลย
จอดดงอีเอ็นนึงเด้อดีมีนตบอันเดีย อังก็ไปตบอันค่ะอันดาโนเจียยังว่าเด้อ
กับข้าวนี่เหลือเพียบเลยทุกท่าน ก็ขอขอบคุณเนาะ นะครับทาง
ผู้ใหญ่อบต
ผู้ใหญ่อบตนะท่านที่สนับสนุนกับข้าวนะ เอ่อเงินส่วนกลางผมเอาออกช่วยแค่สองร้อยเองนะทุกท่าน เออ
เจ้าตีน้ำแข็งแล้วเนาะเจีย
เออเอาซะหน่อย แดดร้อนกินน้ำแข็งซะหน่อย
เจ้าบอกไปพลิงตัว
อืมไปไป
เจ้าเราไปพลิงอ่ะฮะ
อืมไป
เจ้าเราไปพลิงอยู่ในเกียร์
อ่าก็ ขอบคุณนะทางท่านอบตผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยทั้งสองท่านเลย นะครับแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้านะท่าน สนับสนุนนะฮะกับข้าวนะท่านในวันนี้นะจนกับข้าวเหลือกินพี่น้องเอ้ย เออกับข้าวเหลือกินนะฮะ
ก็ให้คนที่เข้ามาก็ตักมั่ว
อ่าแล้วก็บางส่วนก็แบ่งกันเอากลับนะ
ทำพ่อเด้อแบบพลิงเออ
เออ อ่ะโอเคครับผม รถไอติมมานะท่าน
แม่เราจือมือเราจือเรายิ้มเรายิ้ม
รถไอติมมาเดี๋ยวเราจอดซะหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อไอติมให้ยายมอนกินก่อนนะท่าน
เหมาะยายมอน
เดี๋ยวให้แกไปส่งให้ยายมอน
อันอีเอ็นเออถือ อันปะหมอ
จะไปโน่นหรือเปล่า ไปเอาไอติมให้ยายมอนหน่อยนะ เออ เอาไอติมให้ยายมอน เอ่อ กับลุงชาดแล้วกัน ถ้าสามารถอยู่ก็แบ่งกันคนละห้าบาท ถ้าอยู่กันครบสี่คนนะนะ นะ ไปให้เขาเด้อ เออ
มาแต่พุ่นเหรอเนาะ
ครับผมส่งมอบแล้วแล้วก็สิเมื่อ ส่งมอบเสร็จ เอาพอขายไอติมนะท่านวันนี้มา ยายมอนน่าจะรอกินอยู่เพราะว่าผมไม่อยู่แกก็ไม่ได้กินเลยนะเอา เออเอา ซื้อไอติมให้ยายมอน พอขายไอติมผมกินไม่ได้นะพี่น้องขับรถอยู่ <laughs> เดี๋ยวมันละลายคามือ เออเอา สงสารแกนะยายมอนแกน่ารักดีนะทุกท่านตอนแรกๆเนี่ยกลัวยอมรับ หลังๆมาแกแกน่ารักดี แกรู้เรื่องนะ เออแกคุยรู้เรื่องแล้วก็แกบอกอะไรแกก็ทำหมด อันนี้ก็แวะมาเอาติบข้าวคืนเขานะท่านอันนี้บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน นะเพิ่นเอาข้าวอะไรมาช่วยงาน อ่ะเดินทางกลับพี่น้องเอ้ย เออเอาเสร็จสิ้นภารกิจบ้านเฟด
<laughs> ลูนว่าเจ้า
นะ หลังแรกนะของตัว ตำบลนะท่านของตำบลบ้านเราเลยนะ หลังแรกนะท่านที่เป็นบ้านฝาแฝดเนาะที่เราทำ แล้วก็ครั้งแรกนะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะฮะที่สนับสนุนมานะครับทั้งเอ่ยนามก็ดีไม่เอ่ยนามก็ดีนะครับ รวมทั้งเฮียปิงนะครับสนับสนุนเหล็กมานะ สามพันเกือบสี่พันกิโลนะท่าน เราใช้เหล็กในการทำ บ้านฝาแฝดนี่ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ดเส้นเป็นเส้นเต็มนะบางรู้สึกว่าบางทีผมก็ลืมจดก็มี ลืมจดประมาณ สองสาม ครั้งเนี่ยละหาคลิปไม่เจอผมก็เลยไม่ได้เขียนเลย เออ ลืมจดนะท่านผมก็พยายามจดก็ ก็พยายามอยู่แต่บางทีมันก็ลืม อืม นะ ก็สรุปตัวเลขง่ายๆก็คือเจ็ดสิบเจ็ดนะอันนี้คือเฉพาะเหล็ก ของเฮียปิงนะ ถ้าเหล็กซื้ออีกก็มีนะท่านเหล็กเล็กๆนั่นเราก็ซื้อมาเอาไว้ทำที่กั้นแอบส่อง เราก็ซื้อต่างหากมันก็รวมอยู่ในนั้นนะ รวมอยู่ในบิลค่าใช้จ่ายแต่มันไม่ได้รวมอยู่ตรงนี้ อืมขอบคุณเฮียปิงนะทุกท่าน นะขอบพระคุณมากๆนะฮะที่สนับสนุนเหล็กนะแผ่นหลังคาทำห้องน้ำ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยนะที่สนับสนุนจนเกิดเป็นบ้านแฝด หลังแรกในตัวตำบลโพธิไพศาลอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร นะฮะทุกท่านกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะฮะ เออขอให้ท่านนะจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกเด้อสาธุครับผมเดินทางกลับก่อนสวัสดีครับ